สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับ Dark Vision กันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยครับ chapter ที่ ยี่สิบ การแข่งขันระหว่างเมืองเรือวารี และการแข่งขันหลังจากนี้ Strike out Game set ไม่มีทาง พวกเราแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ พวกเราแพ้ให้กับมนุษย์พวกนี้ได้ยังไง โถ เจ้าพวกโง่ ตอนนี้พวกมันกำลังจะชนะ เดี๋ยวพวกมันก็กลับมาปล้นเราอย่างแน่นอน พวกเจ้าจะรับผิดชอบความผิดพลาดครั้งนี้ยังไง โซ่มัน เหมือนว่าเมืองพวกเจ้าจะชนะนะ พวกเจ้าเป็นอิสระแล้ว ไปได้แล้ว ไปเจอลูกๆของพวกเจ้าซะ ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปกันเถอะทุกๆคน เห็นไหมล่ะ ฉันบอกเธอแล้ว ใช่ เจ้านั่นได้เปรียบเรื่องความรู้ของเบสบอล อีกทั้งยังมีความจริงที่ว่าเขาเอาชนะพวกมนุษย์กระต่ายได้ แล้วมันยังไงต่อล่ะ ท่านเชิญเรามาที่นี่ เพื่อให้เรามาดูความสำเร็จนี่อย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่ามันเป็นเวลาที่ท่านจะบอกเราได้แล้วนะ ว่าท่านกำลังจะทำอะไรกันแน่ อ่า ก็ต้องขอบคุณไทชิคุงละนะที่ช่วยประเทศนั้นเอาไว้ เธอก็เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วนี่ และสิ่งที่ฉันต้องการก็คือ เพื่อชดใช้การกระทำของเจ้าพวกนั้น การฟื้นฟูและจัดระเบียบโลกนี้ใหม่ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ และต้องได้รับความยินยอมจากพระเจ้า ไม่ใช่แค่พระเจ้าในโลกนี้เท่านั้น ยังรวมไปถึงพระเจ้าโลกของไทชิด้วย เพราะอย่างนั้นฉันถึงยอมรับด้วยยังไงล่ะ ประกาศผลชนะ ห้าต่อสอง ผู้ชนะคือเมืองอิสรภาพ ทุกคนโปรดทำความเคารพซึ่งกันและกัน เราแพ้เหรอเนี่ย ได้ยังไงกัน ความเร็วในการเล่นเบสบอล ถูกเจ้านั่นเอาชนะได้ยังไง ตราบใดที่เจ้านั่นยังมีชีวิตอยู่ เจ้าพวกเวรนั่นก็จะไม่กลัวพวกเรา และไม่มีทางที่พวกมันจะหยุดแค่นั้น พวกมันจะต้องกลับมากดขี่พวกเราอีกครั้งแน่ และฉันจะไม่มีทางทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง มีแค่หนทางเดียว คือกำจัดต้นตอนั้นทิ้งซะ ไม่ว่ายังไงก็แดกนี่เถอะมึง ไอเวรเอ้ย คุณไทชิระวัง ทำไมกัน ทำไมต้องปกป้องมันด้วย ได้โปรดหยุดเถอะท่านพี่ ความกลัวจะทำให้เกิดความเกลียด และถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป พวกเราจะไม่สามารถหลีกหนีจากความกลัวและความเกลียดชังนี้ได้ เราควรจะหยุดความเกลียดชังที่มีมาจากอดีตไม่ดีกว่าเหรอ ไอ้โง่เอ้ย แกทำอะไรลงไป รู้ตัวหรือเปล่า ริดอล แกเป็นผู้ตัดสิน แกปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นี่เป็นความผิดของแก แกได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย เธอน่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันมีคำขอสำหรับอิสรภาพ รับฉันเข้าเป็นทูตจะได้ไหม ทูตเหรอ ทูตไม่ใช่ข้อตกลงของเบสบอลที่พระเจ้าสร้างขึ้นนะ เป็นสิ่งที่ผู้คนในโลกนี้จัดตั้งขึ้นมาเอง ตรงส่วนในการอธิบายเรื่องทูตนะครับ ตรงนี้ผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือตัวประกันยังไงล่ะ สนธิสัญญาของเบสบอลไม่ได้ห้ามทำความต้องการของตัวเอง ดังนั้นเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ดี ทูตมักจะเป็นคนแรกที่ถูกส่งไปทรมาน เป็นกฎที่น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย ชื่อของมนุษย์กระต่ายตัวนี้ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงว่ายังไง เดี๋ยวผมขอเรียกเธอว่าน้องต่ายละกันนะครับ น้องต่าย อดีตจะไม่มีวันหายไป ยกเว้นแต่ว่าพวกเราจะจับมือและก้าวผ่านมันไปด้วยกัน และคิดถึงพวกเด็กๆบ้าง อยากให้พวกเขาเจอแบบเดียวกับพวกเราหรือไง อยากให้เด็กๆเป็นแบบอดีตที่ผ่านมาอย่างนั้นเหรอ พูดตรงๆนะ ฉันกลัวมากเลย ฉันฟังเรื่องโหดร้ายมาจากคนเฒ่าคนแก่ไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง และยิ่งไปกว่านั้น เรายังทำสิ่งที่ไม่สามารถให้อภัยได้อีกด้วย การเป็นทูตก็เหมือนการยกชีวิตให้คนอื่นไปแล้ว แต่ว่าคุณจะไม่สามารถเดินต่อไปได้ถ้าหากคุณยังกลัวอยู่ พวกเด็กๆปลอดภัยกันทุกคนเลย ขอบใจเธอมากนะ ฉันหวังว่าคุณคงเข้าใจความรู้สึกของฉัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ chapter นี้นะครับ ต้องขอโทษนะครับที่ห่างหายกันไปนานนานจนแทบทุกคนจะลืมผมกันแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับผม หวังว่าทุกๆคนจะร่วมเดินทางไปกับผมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ